สบายดีพี่น้องเนาะน้อยทีเคสิพามากินกระปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะ กินขนมจีนขนมจีนเนาะ มากินขนมจีนเนาะก็สิประมาณนี้ขนมจีน เนาะขนมจีนขาไก่ เนาะ ใส่ ใส่ตีนไก่หรือว่า เล็บมือนางเนาะเล็บมือนางเนาะเฮ็ดกินเองเนาะ และเป็นเยื่อมันก็คือปี ปีมะกล้วยธานีมันสิออกขาวๆมันสิบ่แดงเนาะ ก็มี โลหิตเนาะสายโลหิตคือเลือด <laughs> ต้มเลือดใส่เนาะ สิประมาณนี้เฮ็ดกินเองยากยากพี่น้องยากยากยากขนมจีนขนมจีนข้าวขนมจีนน้ำป่นเนาะน้ำป่นปลานิลเนาะ แต่น้อยทีเคใส่ใส่ตีนไก่นำเพิ่นเนาะใส่เท้าไก่นำแล้วก็ใส่โลหิตพร้อม เลือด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 เนาะ มาเด้อพี่น้องพี่น้องแล้วก็มีผักเนาะ ผักสลัด ตาแซบเนาะพี่น้องแกมพร้อมเนาะ ก็สิจ้ำกับกะปิเนาะ แล้วก็มีมะพริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูพี่น้อง พริกขี้หนูสิกินจ้ำกะปิให้กินดุนแล้วบ่ได้กินลองเบิ่งเนาะ มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำน้อยทีเคเด้อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่มีเสียง
อืม น้อยทีเคบ่ได้ใช้ไม้เนาะ ขอโทษหลายๆเนาะ บ่ใช้ไม้เพราะว่า ใช้เสียงสดเลยบ่ได้ยินเสียงย่ำเนาะ เอากระดาษมา ขนมจีนขนมจีนพี่น้อง อืม เอามาแซ่บกระเด็ดตลอดแหละ แซ่บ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  อืม แซ่บไม่ดีครับไอ้หรอ มามาพี่น้องมามาเกิดมากินน้ำน้อยโอเคเด้อ ขนมจีนน้ำน้ำป่นปลา เฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเอง ใส่เลือด ยั่วๆพี่น้องยั่วๆมามามา พี่กินหนู กินเฮือง กินอะไรอร่อยไม่ได้กินลิ้น เอากระดาษมานะ โอ้ยแซ่บเด้แซ่บเด้มาบ่มีไผมากินน้ำบ่แซ่บอีหลีแซ่บอร่อย แซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้อง กินคนเดียวก็แซ่บมาเด้อ อืม แซ่บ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  บ่อยากนะมั้งบ่อยากนะมั้ง เฮ็ดคำใหญ่ๆยั่วๆยั่วๆพี่น้องมา อืมฮึ พริกขี้หนู เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเอ้ยแซ่บอร่อยไปตัวแซ่บแท้ๆว่า ขออนุญาตแทน ตีนแทน <laughs> ไก่ เสียงธรรมชาติแล้ว
ยำมายำนะ
แห่นนี้พร้อมกินขนมจีนเสียงธรรมชาติรถไถมากำลังมาเนาะพอดีเข้าธรรมชาติเลยพี่น้อง ต้มตีนไก่เปื่อยๆครับ มาพี่น้อง แซ่บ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 อะไร ถ้าบ่เชื่อมามาซิมน้ำน้อยทีเคเลย มาลองซิมเนาะ ผักปลอดสารพิษ
โอเค
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บมาแซ่บมาแซ่บน้ำน้อยบ่อมน้อยแค่แซ่บอะไรซะบ่หรอข้าวหนมจีนอ่ะซื้อแต่ข้าวหนมจีนนี่มาเฮ็ดเอานะเพิ่นว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำป่นน้ำป่นปลาอืมถั่วกับบ่ได้ซอยมุ่นเด้อบ่ได้ซอยมุ่นนะพี่น้องถั่วให้เป็นต้นเป็นต้นอืมอืมแซ่บอะไรแซ่บอร่อยพี่น้องเคี่ยวมาเคี่ยวมากินน้อยโอเคอืมอืมให้กินทั้งหมดอืมกิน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 ไก่เข้ามาแล้วช่วยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเข้ากดติดตามให้น้อยทีเคเนี่ยเด้อแล้วก็ขอฝากสองน้อยทีเคลูกสีโค้ดนำเด้อพี่น้อง ทุกคนเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อยทีเคแน่บ๊ายบาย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 ค่ะติ่งไก่เลยพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายขอบใจเด้อทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ละหมดเลยบ๊ายบาย.